ครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับอยู่กับผมนะครับช่อง คนเดินทาง วิถีไทยบ้านนะครับมื้อนี้ วันหยุดนะครับบ่ได้เฮ็ดงานนะครับว่าง เดี๋ยวสิพาปั่นจักรยานนะครับเบิ่งบรรยากาศ ดีๆนะครับของไต้หวันนะครับว่าช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับ ช่วง นี้ประมาณ4 โมงนะครับตอนนี้ก็ยังอากาศยังเย็นๆนะครับ ถือว่าอากาศพอดีนะครับ พาปั่นจักรยานเล่น เบิ่ง เส้นทางนะครับเพราะว่าทางเส้นนี้นะครับ ครั้งแรก ที่ผ่านมาทางนี้นะครับ โอ้นี่ก็เจ้าปลูก ผัก ก็กินนะปลูกผัก หลังจาก เฮ็ดนาแล้วก็เจ้าก็ หว่านผักปลูกผักนะครับนี่ เห็นเบี้ยพริกบ่นี่ นะครับ นี่เป็นพริกบ่จักทะเลแมนนะครับ หัวหอม ต้นหอมนะครับโอ้บกฮุง นะครับมะละกอ ย่างดกครับมะละกอเขาเจ้า โอ้นะครับดีตรงที่ มีน้ำนะครับนี่น้ำไม่แต่หดตลอดเลยนี่ นะครับคลองส่งน้ำ มีน้ำไว้ให้หดตลอด หอมกว่างาม ไปเดี๋ยว ปั่นไปเบิ้งฝั่งนั่นครับมีหยังวะ ปั่นจักรยานเล่นนะครับมื้อนี้ ฝั่งนั้นที่เป็นหยังนะครับ อ๋ออันนี้ปลากล้วย มะละกอโอ้มะละกอดกคัก นะครับ โอ้ย ต้นน้อยๆหลายแห้งมะละกอ นะครับส่วนฝั่งนี้ ก็สิเป็นตลาดนะครับ ตลาดบ้านเขาเจ้าแล้วก็สิเป็น อย่างนี้ เป็นมาร์ทนะครับเป็นมินิมาร์ท ร้านขายของนะครับ เดี๋ยวลองปั่นไปฝั่งนี้กัน พอฝั่งนี้ก็บ่เคยมาเที่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้าน หยอดนะครับหยอดของเล่นนะครับหยอดตู้ ของเล่นนะครับ ผมก็เคยมา คลิปก่อนๆก็เคยมาหยอดเล่นอยู่แต่ก็บ่เคยได้ เดี๋ยวลองย่างเบิ่งว่ามีหยังบ่ทันด้านในมีเป็นตาเล่นบ่นะครับ เป็นพวก ตู้เกมนะครับตู้หยอด ก็จะใช้เงินนะครับเหรียญ10 บาทเหรียญ10 บาทนะบ้านเขาเจ้า นี่จะเป็นพวกไพ่ นาฬิกานะครับ เขาเจ้าได้ นี่ฮะ นะครับเขาเจ้าที่เป็นเจ้าของตู้เขาจะมาเปิดตู้ เอาของมาใส่ตู้นะครับ เอาของมาใส่ตู้ นี่จะเป็นพวกสายชาร์จ โทรศัพท์เข้า power bank นะครับ ของหลายอย่าง หมอนนะครับ ตุ๊กตา อันนี้สำหรับนะครับแลกตังเหรียญ ก็จะมีเพราะนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ ไป ออกไปข้างนอกครับ